จะให้มาดูอันนี้พี่น้องสายน้ำพุ่ม สายน้ำพุ่งมันเหลือเยอะเลย เหลืออยู่ที่บ้าน อย่างเยอะ ผมก็เลย คิดเป็นไอเดีย ออกมาก็เป็น DIY เป็นอย่างนี้พี่น้อง นี่เป็นอย่างนี้ นี่ เราก็ใช้พันให้มันเป็นเกลียว พี่น้อง เนี่ย ใช้พันให้มันเป็นเกลียว โน่น ยาวๆมันเป็นเส้นยาวมากหรือใครจะไม่พันก็ได้ก็ไม่เป็นไร มันดีอย่างหนึ่งก็คือว่า มันไม่ได้ร้อนเหมือนลวดเนาะพี่น้อง มันดีมาก เอา ส่วนผมนี่ผมก็มาพันเป็นเกลียว แล้วก็ใช้ดึงเป็นค้างองุ่น อันนี้ผมก็จะจะพันแล้วผมจะทำให้เต็มเลยนี่มันยังไม่เต็มเห็นไหมพี่น้อง ยังไม่เต็ม ผมจะทำให้เต็มเลยก็จะใช้เส้นนี้ แล้วอยู่ทางนู้นก็เป็นค้างดาวกระจายผมก็จะใช้อันนี้ผมไม่ซื้อลวดแล้วเพราะมันมีอยู่ เปลืองเงินนะครับ พี่น้อง ก็ มา ทำคลิปให้พี่น้องดูว่าวิธีทำค้าง เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ลวดเสมอไปพี่น้อง เมื่อเรามีอะไรที่จะ DIY หรือปรับปรุงแก้ไขด้วยตนเอง เราก็ทำผมก็เอาสายน้ำพุ่ง มาแทนลวดพี่น้อง เอาสายน้ำพุ่งเนี่ย มามามาดึงแทนลวดมาทำค้าง นะ ก็มาลงคลิปให้พี่น้องดู นะว่า วิธีทำค้างองุ่นของ ปัญญาพารวย เนี่ย ฝนก็ใกล้จะตกแล้วพี่น้ององุ่นก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ผมจะทำแบบธรรมชาติพี่น้อง ทำ ผมจะทำแบบธรรมชาติเลย อ่าโรงเรือนก็ไม่มี ผมก็ไม่ต้องนะ อาจารย์ บางคนแนะนำผมมาว่าไม่จำเป็น นะ ก็ทำให้ผมนี่ใจพองขึ้นมาหน่อยหนึ่งอาจารย์บางคนบอกว่าไม่จำเป็น ขอให้ดินดี ขอให้ เป็นพวก อ่า ชีวภาพพวกชีวพันธุ์เนี่ย ของเรามีดี เราไม่จำเป็นต้องไปทำค้าง อ่าทั้งฝนทั้งแดดทั้งหนาว ทั้ง แมลงเพลี้ยหนอนไม่ต้องกลัว ทำให้ผมใจพองขึ้นมาพี่น้อง นะ ก็ ก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับการทำค้างองุ่น ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ปัญญาพารวยด้วย กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้หน่อย นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ